สวัสดีค่ะ มาเอาข้าวให้ลูกสาวลูกชายกินเนี่ย คิดฮอดมันหลายเด้ เฮ็ดจั่งใดน้อ น้อ มาสร้างว่าแท้น้อ มื้ออื่นก็สิไปจากกันแล้วเนาะลูก ไอ้นวลเนี่ย เบิ่งไอ้นวลเนี่ย อุ้ยอุ้ย น่ารักแฮงไอ้นวล อันลูกสาวเขากับลูกชายเขา ของไอ้นวลน่ะนะ แม่เขา แม่เขาสิออกอันหน้าตาเป็นสีฝรั่งเนี่ย ตาเขานะ ตาเขาสิสวย เฮาเบิ่งทางนี้เนาะ ทันได้เฮ็ดกับข้าวเด้นี่ เอาข้าวให้แมวก่อน สงสารมันนะ มันฮ้อง คันเฮาบ่เอาให้มันกิน ให้กิน มันบ่กินข้าวกันเด้ มันสิกินปลาทูซื่อๆ มักกินปลาทูซื่อๆ นี่ ลูกชายเพิ่น แม่เพิ่น เด็กหญิงตอง ดูหน้าตาเพิ่นติล่ะ เด็กหญิงตอง คุณแม่เพิ่น คุณแม่นวล คุณแม่นวลนี่น่ารักสวยขนาดเลย นี่ลูกชายเพิ่น ตัวนี้สิได้แม่จักหน่อยเนี่ย ตัวนี้ บักส้ม หมอส้ม แม่นวล คิดฮอดมัน ถ่ายภาพมันไว้ก่อน ยามมื้อเช้ามันก็สิมาจั่งซี้ล่ะ เวลาเฮาเข้ามาในครัวมันก็สิมา ฮ้องแมวแมว แนมตาเฮา เป็นตาลิโตนสาดมันคือหยังนี่ โอ้ ถ้าป้ามีบ้าน ป้าสิเอาไปอยู่นำแล้วนี่ คิดฮอดแฮง ได้ไปอยู่บ้านเช่าเนาะ คิดติดถนนนำนะ บ้านเช่า คันเอาไปก็ย้านมันแล่นข้ามถนนรถชนตาย เฮาก็สิลิโตนมันอีก ก็สิได้ฮ้องไห้นำมันอีกอะเนาะ นี่ล่ะ คิดฮอดแฮงๆ เลยนี่ เลี้ยงแล้วก็ผูกพันคือลูกอะเนาะ บ่ว่าแต่ไผดอก บ่ว่าหมาว่าแมว ทุกสิ่งทุกอย่าง เฮาก็คิดฮอดหมดแหละ คิดฮอดหม่องเฮาเฮ็ดงานเฮ็ดการ คิดฮอดหม่องเฮาเคยกินเคยอยาก เคยนอนเคยอยู่ สารพัดเรื่อง แม่นวลสิน่ารักกว่าหมู่ ถ้ามันได้แม่มันน่ะสิงามคักเด้ แต่ว่ามันได้พ่อ พ่อมันอยากสีดำนะ พ่อก็ถูกรถชนตายแล้วล่ะ พ่อมันน่ะ บ่ฮู้ว่ารถเฉี่ยวเอาหรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ นอนตายหน้าหอพักเพิ่นพู้น สงสารแฮง น้ำตาไหลทุกเทื่อถ้าแมวตายนะ คิดฮอด เฮาได้เลี้ยงมาแต่น้อยเนาะ เฮาก็คิดฮอดติ น่ารักแฮงภาพไอ้นวล แม่นวล เด็กหญิงตอง เด็กชายส้ม ถ่ายภาพไว้น่ารัก ให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ ลงคลิป มีอิหยังดอก ถ่ายแต่แมวแต่หมาล่ะ เพราะว่าเจ้าของมักแมวมักหมาหลายหลาย น่ารักแฮง ตาเพิ่นสวยๆ ตาสวยๆ นี่ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สิได้เฮ็ดคลิปใหม่ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ รูปหล่อทั่วโลก สุดสวยทั่วโลก บ๊ายบาย